แม่ยกตายเรียบ ญาญ่าโพสต์อวยพรวันเกิดณเดชน์ มือจับหน้าเบาๆช็อตนี้ฟินเวอร์ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แฟนๆเนี่ยลุ้นให้ทั้งคู่นั้นมีข่าวดีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเร็วๆ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากญาญ่า อุรัสยาและแบรี่ nadech kugimiยะ ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็รู้จักกันมานานรวม 10 ปีแล้วล่ะค่ะ อย่างคู่เพื่อนซี้อย่างหมากและคิมนั้นก็มีข่าวดีกันไปแล้ว เหลือคู่ณเดชน์ญาญ่าที่แฟนๆนั้นก็ยังลุ้นกันมากเลยล่ะค่ะ และล่าสุดในวันนี้ 17 ธันวาคม ญาญ่านั้นก็ได้โพสต์ภาพของณเดชน์ลงในอินสตาแกรมภาพแรกเนี่ยโพสต์นั้น คือภาพที่สาวญาญ่านั้นใช้มือจับที่หน้าณเดชน์อย่างอ่อนโยน และมีคลิปที่ณเดชน์นั้นยืนเป่าเค้กอีกด้วย โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Birthday my love ภายหลังจากโพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้นต่างก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาร่วมคอมเมนต์มากมายเลยล่ะค่ะ อาทิเช่น มีความสุขมากๆนะคะ This is what I'm waiting Happy birthday พี่แบร์เป็นต้น ยังไงก็ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะหนุ่มแบรี่ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ